ไฟเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดเนาะ ต้องอัดอยู่เพราะว่าอัดอยู่นะครับ โอ้ยเดี๋ยวไฟเดี๋ยวไม่ติดอ่ะติดละ อารมณ์ของมันแล้วแต่อารมณ์มันนะ แม่งมาอยู่ซะไกลเลยห้าแยกดินแดงนะ โอ้พื้นมันโคตรลื่นครับ พื้นอย่างเงี้ยโคตรลื่นไปไหนดีวะขวาแล้วกัน กลับมาที่เดิมครับ นี่เราย้อนเวลากลับมาได้แล้วเนี่ย เป็นบรรลัยครับ ห่วย เรามาวนรถเล่นเสียเวลากันแล้วเนี่ย โอ้โอ้ย ถึงบ้านกี่โมงวะ ค่ะ สถานการณ์นี้โคตรแย่ครับขับรถอย่างนี้ ช่วงนี้รถปาดกันมั่วครับ ต้องระวัง โอ้เหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ยออกขวาดีกว่าวะไม่ไหว ข้างหน้าเป็นงานอะไรวะ มีไฟด้วย ขับกันช้าจังเลย ซ้ายหรือขวาตรงเอาไงดี ซ้ายแล้วกันครับ วันศุกร์แห่งชาติครับ มีงานข้างในแน่เลยครับเนี่ยครับ รถเยอะจริงๆครับนี่รถจูงครับ ระวังครับ รถเปลี่ยนเลนไม่ค่อยดูกันเยอะนะครับบางทีเราก็ต้องคอยระวังแล้วครับ ระวังรถนิดนึงครับ มาแล้วครับพี่น้อง โคตรติดเลย เอาบีบแตรกันจะชนกันแล้วครับ อ่าหมดโอ้โหคนนี้นี่สุดๆครับ ปึ๊บเสียงเครื่องเบาๆ เฮ้ยทำไมล้อมันสีนี้เขียวมะนาววะ ยางมันสีเขียวมะนาวนะคันหน้า เห็นเหมือนผมไหมครับ พี่ไปทำอะไรกับล้อมันเนี่ย ไปแล้วครับ เหนื่อย คันหน้าจะออกอีกแล้วเนี่ย ชีวิต วนไปห้วยขวางไม่ได้เลยเลยก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ครับผม ขนมจีนก็ยังไม่ขาย เลนในดูท่าทางจะโล่งนะ โล่งแล้วก็ติดเหมือนเดิมนะ เอ็กไซเตอร์เฮ้ยล้อมันสีไฟสวยเลย ติดสติ๊กเกอร์ไฟแล้วนะล้อ ไม่กล้าออกขวาเอาขวาไปเลยไม่ไม่ไหวเอาช้าครับ โอ้ เอา เอาไง โอ้ยยกล้อเลยดีไหมเนี่ย ไม่ไหวมันหงุดหงิดจริงๆครับ ออกกล้องยังไม่หมดอีกเหรอ เหนื่อยจริงๆว่าวันนี้ขับรถ พลาดชิบเป่งไปเลยเลยถนนไปจะไปซื้อขนมจีนห้วยขวางเอา ขับเลย มัวแต่คิดว่าจะกลับบ้านครับขับเลยไปขับเข้าไปซื้อขนมจีนยังไม่ขาย กลับออกมาโอ้ถึงที่เดิมอีกโอ้รถติดอีกหลงอีกโอ้อะไร อะไรครับพาขับรถเล่นครับ อันนี้มันเครื่องนวดปะเนี่ยคือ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 เหยียบเนี่ยไอ้ไอ้สีแดงๆนี่ไม่มีอะไรจะบอกมากครับไอ้สีแดงๆที่พบพบพบ ท่าน นายกนายกผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยคือที่เขาทำหรือคนทำถนนอะไรอย่างเงี้ย ทำสีแดงๆไว้นะผมบอกตรงนะครับ มันทำให้ลื่นกว่าเดิม <laughs> ขับมานี่อันตรายกว่าเดิมครับ ทุกคนต้องชะลอแน่นอนครับบางคนไม่ชะลอครับทำให้คนนั้นครับลื่นล้มหัวแตกครับตอนฝนตกนี่โคตรลื่นเลยนะไอ้แดงๆเนี่ย บางทีทำให้เกิดอุบัติเหตุเยอะกว่าเดิมนะอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ ไม่แคร์สื่ออะไรเงี้ย โอ้ยเหนื่อยเว้ยวันนี้ไปรูไหนเดี๋ยววันนี้แม่งติดหมดเลย เครื่องนี่เก้าสิบเก้าองศาแล้วครับฟาเรนไฮต์เซลเซียสนะครับผม ต้มมาม่าได้หนึ่งบะไข่หนึ่งใบต้มมาม่าได้เลยครับ ติดรู ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ไก่ย่างถูกเผาเอามันจะถูกไม้เสียบใช่ไหม สมัยรับน้องนี่ เบื่อมากครับเพลงนี้ ฟังทุกที่รับน้องฟังทุกที่ รับน้องมหาลัยรับน้องจังหวัดรับน้องโอ้ อำเภอโอ้สารพัดรับน้องครับสมัยเรียน รับน้องอยู่ห้าอย่างรับน้องสาขารับน้องคณะ รับน้องมหาลัยโอ้รับ เออขออยู่คนเดียวไม่ต้องเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้มั้งอย่างนั้นน่ะ รับน้องซะขนาดนี้ครับทั้งน้องจังหวัดน้องคณะน้องสาขา โอ้น้องหอพักรับน้องสารพัดสมัยเรียนแต่ก็ดีครับได้เพื่อนครับ ได้เพื่อนได้มิตรภาพครับ ได้รู้จากคำว่าเหนื่อยครับโอ้โหนี่อะไรเนี่ย อืมบางคันขับก็ยึกยักยึกยักยึกยักจ้า ไปแล้วครับพี่น้องโคตรร้อนเลยวันนี้ นี่อะไรครับ มันคืออะไร ซี อาร์ ไฟว์ หรือเปล่าห้าร้อยครับเห็นเลยห้าร้อยนี่คืออะไรครับ ล้อใหญ่ไหม ก็ใหญ่อยู่นะห้าร้อยซีซี ซี อาร์ ไฟว์ หรือเปล่า ใส่หมวก เอช เจ ซี ใส่เสื้อกาดด้วยครับ มีกันคอด้วยครับ Honda ครับ ดูระเบื่อ โอ้ย ร้อนจริงๆวันนี้ ข้างนอกมันโล่งว่ะ ออกข้างนอกทันไหมเนี่ย ชีวิตกรุงเทพน่าเบื่อมากเลยวันนี้ มันจะติดอะไรกันเนี่ย บางคันขับซ้ายก็มาอยู่ขวานะก็ก็ ไม่ได้อะไรหรอกครับไปไม่ได้ครับ